สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเรามาชมทีมงานรถไถซิ่ง ว้าว เป็นหยังเนาะ บอกแล้วอย่าลง ไม่ขึ้นเลย โอ้ เห็น 52 ก็มาแล้ว
มาแล้ว โทรหาเมื่อกี้
ทีมงาน ทีมงาน บอกแล้ว โอ้ เมื่อเที่ยงไถอยู่นาตาทวัดอ่ะ เฮ้ย ไม่ว่างเลย เดียวเลยอะ
ไถได้นาเดียวเอง
โอ้ มาจากนั่นก็ติด ไอ้นี่ก็ติดอีกแล้ว
ขึ้นได้ครึ่งวัน กินเหล้าอีกครึ่งวันแน่นอน
<laughs>
ไอ้กินเหล้าหนักกว่าไอ้ทำงาน
อันนี้มาไถเนาะ ได้สองรอบอยู่
โอ้ย กี่ดา โอ้ย เตยเตย
คันนี้ยก
แต่รถนี่ไปทวน รถนี่มันหนัก น้ำหนักมันเยอะ
ผม
ถ้ามันลงแล้วมันจมเลย
3 วัน 6 โมงเย็น <laughs> ไม่ใช่ว่างานมันยากนะ มัวแต่ไปลากเขา
โอ้ เคลียร์แต่โอ้ เคลียร์หมดเลย
รถนี่ลากขึ้นยากนะ รถมันหนัก
อ่ะ ตัวลากกิ้งเหนื่อย
เออ ลากกิ้งไง น้ำหนักไม่เกี่ย เตะแบบป้าบ้านลิกๆ ก็เงี้ย ต้มรุยเต
เอาเดี๋ยวให้ LED สว่าง ดึงมาฝั่งไหนวะ
โอ้ อุตส่าห์ล้างรถอย่างแจ๋วอะ พี่
ฝั่งซ้ายไม่ได้หรอกวะ
อุตส่าห์ล้างรถอย่างแจ๋วนู่นอะ ก็ล้างอะไม่เอี่ยมอะ
ดึงไปเกิดเลย เอ๊ะ ดึงไปฝั่งนู้นเลยเอา
ไม่ต้องใส่เกียร์ด้วยกันเลยช่างแคบ ถ้ารถจะเอใส่เกียร์ไหนก็ต้องใส่เกียร์ด้วยกัน มันรอบมันจะพอดีกัน
เออ ตามที่จัดการ
โอ้ ไม่หนักเท่าไหร่แล้วพี่ พอได้อยู่
ชนผ่านหน้าได้ไหม ชนแต่ปาดหน้าเอาได้ไหม
เนี่ย
50 อยู่ตรงนี้เอง
เพิ่งมาเมื่อกี้ เห็นรถจ่าเอมาแล้วขี่ตามมาเลยเมื่อกี้
เออ มันเกิดโอ้ย เดินวิ่งเกินนี่ไง
ไปไหม เดี๋ยวถอยไป
นี่ เอียงออกฝั่งนู้นเลยแคบ ช่างแคบ มันจะได้ดึงฝั่งทางติดอะ โอ้ ได้ 52 มาแล้ว มันยังไงก็แรงอะ
ไอ้เธอรู้ต้องพอเอง ว่าเอ้ย ดูเฮียต้อง
ឆ្នាំនេះវាបបរត់ហើយ ឆ្នាំនេះវាจะเปียมาเลย โอ้ นู่นเฮ้ย เออ ใส่เกียร์ด้วยกัน มันจะได้แรง มันจะได้พอดีกัน เอาเลย เดี๋ยวสองคันแล้ว ตายใหญ่เอ้ย รถឡើងទៅ เฮ้ย ออกแล้ว ออกแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว มันขึ้นแล้วอะ แต่รถนี่มันเปออก มันต้องลาก มันต้องลากอะ แต่มันขึ้นแล้วเมื่อกี้